ไปทำงานให้มันสุจริตครับไม่ใช่ไปทำที่มันผิดกฎหมาย
แล้วผมเป็นคนทำตั้งเยอะแยะ
ก็คนทำเยอะแยะนั่นแหละอาจจะได้โดนจับไงหมดไง
ทำไมแล้วทำไมตำรวจไม่ไปจับเขาบ้างอะ
โดนทุกคนอยู่แล้วครับใครเจอผมผมเจอใครอะ
ทุกคน เจอใครอะไรครับเจอใครอะไร
ทำไมยังไง
ไงอะยังไง
ทำไมครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มีครับทำไมอะ
มีปัญหาอะไรครับ
แล้วทำไมอะครับ
อะไรลองพูดไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
แล้วมีปัญหาแล้วคุณมีปัญหาอะไรผม
ผมไม่มีปัญหาอะไรคุณบอกให้ผมไปจับคุณนู้นคนนี้มั่วซั่วได้ไงอะ
อ่ะก็ไปจับเขาสิ
แต่ไม่ได้ทำผิดอะไรอะ
เออ ใครก็ได้
โดนนี้เรานี้เราจะรถเร็ว
ครับ
เธอไอ้ตำรวจเหี้ยนี่ไล่จับคนไปทั่วเลย
อ่าอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวทีละคดีนะผมจะตรวจใบขับขี่ก่อน
จัดฮะ
ขอจะตรวจค้นนะ ขออนุญาตใส่บิน101นะขับรถผ่าไฟแดงนะ
โอเคฮะ
ครับผม ไปได้ครับ ลงจากรถหน่อยครับผม ลงจากรถหน่อยเร็ว
ไอ้ผมติดไฟแดงอยู่จับผมทำไมอะลงเรื่องอะไรครับ
ลงจากรถหน่อยเร็ว จะลงไม่ลงครับ
ลงเรื่องอะไรครับ
เมื่อกี้คุณดูหมิ่นเจ้าที่พนักงานนะแล้วก็กวนนะ
ไม่ได้ดูหมิ่นครับพูดลอยๆครับ
นั่นแหละเร็วๆลงจากรถหน่อยเร็ว คุณจะลงไหม
เอาเอา
ขออนุญาตใส่กุญแจมือนะ คุณลงพักก่อน
รถผมอะ ตามคุณไป
ไม่ตามครับผมขึ้นรถไม่ได้นะ
แล้วผมจะเอารถยังไง
ตอนแรกอะผมก็จะจบกันแล้วแต่ว่าก็คือผมเห็นพวกคุณอะไปดักหน้ากระชากัน ก็คือพวกผมเก็บกันครับ
ผมเหลือเวลาอีก100 นาทีผมก็โดนขังคุกแล้วนะหาตังค์ใช้หนี้ไม่ทัน
ใช่เพราะว่าผมจะสร้างแก๊งกันครับ
ฮะคุณตำรวจ
10 ล้านอะสร้างแก๊งอะ ว่าไงครับผม
ผมเลยเวลา100 นาทีผมก็โดนจับแล้วนะ
ครับ
ไม่มีตังค์ใช้หนี้
อันนี้คุณจะโดนข้อหา101เอ้ย701นะ
ข้อหาอะไรอีก
701มาครับเมื่อกี้ดูหมิ่นเจ้าที่พนักงานนะครับ แล้วก็702นะขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่พนักงานนะแต่ผมจะไม่ใส่บิลให้คุณนะผมจะเอาเป็นจับแทน30 นาที
โอ้แล้วผมต้องอยู่ไหนผมเอาไปใส่บินได้ไหมผมจะไม่ทำอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับผมมันแล้วแต่ดุลพินิจของตำรวจครับขออนุญาตตรวจค้างชำระนะ การทำผิดติดคุกต้องรูดบิลทั้งหมดนะ
200,000 ฝาแล้ว
จับไม่ทันจับได้แค่ไอเต็มภู
จับได้ไหม
ไม่ได้ครับมันแล้วแต่ดุลพินิจของผมครับ คุณทำตัว
ไม่แค่ผม
เขาช่วย
เองอ่ะผมช่วยไม่ได้นะ
ไม่ได้ทำอะไรผมหมุนเฉย
เขาช่วยผมหน่อยสิ ช่วยผมหน่อยเหรอช่วยผมหน่อย
มานี่เร็วมานี่ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยครับ
มาตรงนี้ครับผมมาในวง
ช่วยผมหน่อยไม่ได้เหรอ คุณตำรวจ
ๆหัวฟ้านี่ใคร
คุณดื้อนะคุณไม่ฟังผมนะ
ผมไม่ฟังยังไงผมฟังนี่ไง
มันคือว่าอะไร มันจำชื่อไม่ได้หรอ ไปเปลี่ยนสีผมไปพี่
ทีหลังอ่ะ อย่ามีปากมีเสียงเข้าใจไหมกับตำรวจอ่ะ
มีแบบเสียงคุยอะไรไอ้สัตว์
โอเคขออนุญาตใส่บิลเพิ่มนะ1701ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะ
ไอ้เหี้ยทำเป็นใหญ่จริงๆเลยไอ้สัตว์ ยึดแม่ทำเป็นใหญ่จริงๆไอ้เหี้ย
ยังไงอ่ะ
สัตว์
ยังไงต่อครับ
นอกจอกูว่าไอ้เหี้ย
อ๋อ OC แล้วนะผมขออนุญาตแจ้งนะ